โอเคก็เดี๋ยวไปกันที่หกสิบกันเลยฮะเดี๋ยวผมดูว่าเขาจะเติมถึงตรงไหนเนาะ เราเลือกสีเหลืองเก้าล้านแปดล้านโอเค นี่นะคนแล้วก็ลบแซนต้า แล้วก็มาอัพเจ้านี่นะฮะเอ้ยตังค์ยังไม่พอ ขอบคุณแม่นตรงนี้ เอ่อ ตำเคือนคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเท่านั้นโปรดใช้จักรยานในการรับชม เฟาสวัสดีทุกคนแล้ววันนี้ฮะอยู่ในช่อง God of Shadow อีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ฮะอยู่ในเกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะฮะ และเราวันนี้ผมจะทำการมาสรุปอัปเดตใหม่นะฮะ ก็จะเป็น Abysmal Mode อัปเดตนะฮะ ก็จะมี Abysmal Mode The Void แล้วก็มี unit ใหม่นะฮะ เป็นระดับ Exclusive นะฮะ นี่เจ้าตัวนี้นะฮะ ราคา หกร้อย gem เอ้ย หกร้อย Robux นะฮะ อ่ะ ก็ก่อนไปคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหา trade เจ้า unit ใหม่กันเลยฮะ โอเค ก็เมื่อกี้ผมเห็นมาราคา หกพัน นะผมว่าแพงไปนะฮะ เดี๋ยวไปหา trade กันนะฮะ โอเคนะทุกโอเคนะทุกคนอ่ะก็
อ่ะคน
trade ได้ละ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดใหม่กันเลยทุกคนนะ ก็โหมดนี้นะฮะ ไม่รู้ เอ้ยไม่ใช่ดิ อ่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนว่าจะมีหกสิบ wave นะฮะ โอเค ก็ถือว่ายากอยู่นะฮะ ถ้าที่ไปลองเล่นมานะฮะ ก็ผู้เล่นใหม่นี่น่าจะลงไม่ได้นะฮะ ก็อันนี้เหมือนจะมาเป็นโหมดใหม่เลยหรือเปล่านะฮะ แบบมาแบบมี Nightmare มี Normal มีอ่า Easy นะฮะ แล้วก็น่าจะมีโหมดอันนี้มาด้วยหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่โหมดใหม่กันก่อนเลยนะฮะ ก็โหมดนี้นะฮะ จะมีหกสิบ wave แล้วก็ จะมีเป็นพวก ตัวที่อยู่ในเอเลดนะฮะ อ่า ก็ถ้า wave สุดท้ายน่าจะเป็นเจ้าดัชเชสใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ เจ้าดัชเชส Toilet นะฮะ เจ้า Toilet ขุนนางนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราข้ามตอนแรกไปเลยฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ รีวิวเจ้าตัวใหม่กันเลยฮะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยฮะ อ่ะโอเคทุกคนก็เจ้าตัวนี้นะคะค่าวางเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่พัน นะคะ เป็นอ่าเพลาฟิงนะคะยิงทะลุ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยทุกคนมีตอน อ่าเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนเปิดตัวนะฮะ โอเค มีเป็นแอนิเมชันด้วยนะฮะ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่นะคะสำหรับขั้นแรกนะ cooldown สามวินะฮะ วงยี่สิบห้าก็เก็บขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดพัน นะฮะ ก็เดี๋ยวเราฟาร์มตังไปอีกนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวข้ามไปเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลาและนาฬิกานะฮะ อ่ะโอเคนะทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ wave ยี่สิบแล้วก็อัปเกรดไปเลยฮะ โอเค ก็โอ้ยมีเป็นไฟมาด้วยนะฮะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นะทุกคนแล้วก็เป็นพาราฟิงด้วย แล้วก็เป็นติดไฟด้วยแต่ทั้ง Cameraman อัปเกรดนะ Cameraman เมื่อก่อนในตัวที่เป็น mythic อะเออ น่าจะไม่ผิดน่าจะมีเป็นไฟอย่างนี้ใช่ไหมแต่เป็นสีฟ้านะฮะ ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้ว นะฮะโอเค ก็ เดี๋ยวมาดูกันที่ขั้นต่อไปนะฮะ ใช้เงินหนึ่งหมื่นนะฮะ ก็เดี๋ยวอัปเกรดไปเหมือนเดิมนะฮะ โอเค อ่ะ โอเคทุกคน ก็ขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นก็อัปเกรดไปเลยฮะ นี่ หมุนวงจำเท่าเดิมนะฮะ cooldown ลดอย่างเดียว ไม่เป็นไรก็อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินหมื่นห้านะฮะ ก็รอไปเหมือนเดิมนะฮะ โอเค อ่ะ ก็ขั้นต่อไปนะฮะ ใช้เงินหมื่นห้าก็อัปเกรดไปฮะ เอากดผิด ไปกดตัวฟรีเฉยเลย โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ก็เดี๋ยวขั้นต่อไปใช้เงินสองหมื่นห้านะฮะ โห ใช้อย่างเยอะเลยนะเจอนี้ เนี่ยทุกคนแล้วก็วงเพิ่มมานะ เดี๋ยววงใหญ่มากเลยตอนนี้ วงด้านนอกเหมือนจะเป็น เอาเขาไม่ยิง วงด้านนอกเขาไม่ยิง เมื่อกี้เหมือนมือเขาจะกระตุกนิดนึงนะ น่าจะเป็นวงยิงนะฮะ เหมือนเจ้า บีดบอลหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมหาที่วางบนหนึ่ง วาง สามตัว นะฮะ โอเค แล้ว เอ้า โอเค เดี๋ยวผมว่าให้เขาหันหน้าไปทางโน้นมาหนึ่ง นะฮะ วางสักสามตัว นะฮะ โอเค เนี่ยทุกคนเป็นเหมือนปืนนะฮะ เป็น เหมือนเขาจะใช้กระสุนเดียวกับที่ใช้ของบีดบอลนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่อัพสามตัวแม็กกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค เอ้ยไม่ดีเหลืออันนั้นใช่ไหม อ่าสองพันเอ้ยไม่ ขั้นสองหมื่นห้านะฮะ เดี๋ยวไปอัพด้วย โอเค ก็เดี๋ยวอัพแฟนต้าไปก่อนนะฮะ โอเค อ่า ก็อัพไปเลยนะคะครับสองหมื่นห้า เนี่ยทุกคน เนี่ยเขาใช้อันเดียวกันจริงด้วย เฮ้ยมองไม่เห็นหน้าตัวเลยเนี่ย ทอยเล็ตนะฮะ โอ้โห ไฟเต็มหน้าเลยเดี๋ยวผมว่าเจ้าคอกกูไม่ให้มันบูททั้งหมดนะฮะ ไม่ไม่ดี ตรงนี้ อืม โอเค จะได้อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่อัพแม็กทุกตัวกันเลยนะฮะ อ่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยฮะ อ่ะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็อัพแม็กหมดแล้ว เอ้ยไม่ดีเหลือตัวหนึ่งนะผมวางเพิ่มไปสองตัวนะฮะ เป็นห้าตัว โอเค ก็ตอนนี้เรามาถึงเวฟห้าเก้าแล้วนะฮะ เนี่ยทุกคน อ่ะ ก็อัพแม็กไปแล้วสี่ตัว โอเค ก็เดี๋ยวไปกันที่หกสิบไปแล้วฮะ เดี๋ยวผมดูว่าเขาจะเดินถึงตรงไหนนะ เราเลือกเหลือเก้าล้านแปดล้าน โอเค นี่นะคน แล้วก็ลบแฟนต้า แล้วก็มาอัพเจ้านี่นะฮะ เอ้ยตังค์ยังไม่พอ ขอบคุณแม่นตรงนี้ เอ่อ น่าจะลบได้นะ เดี๋ยวผมดูก่อน โอเค นะฮะ น่าจะไหว น่าจะไหวอยู่ นะฮะ ไม่รู้บอสเลือดเท่าไหร่เนี่ยมาแล้ว เจ้าดัตเชส แอตโตทอเลตนะฮะ ไม่เจ้าแอตโตดัตเชสนะฮะ ชื่องง โอเคแล้วคนเลือดห้าสิบล้าน เดี๋ยวผมลบตัวนี้ก่อน ขออัปเกรดตัวนี้ นะฮะ มาข้อมูลแม่นเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ได้อัปเกรด ถึงไหม ไม่ถึง เอาตรงนี้ก็ได้ อย่างน้อยบูทตัวหนึ่งนะฮะ อัปเกรดไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ เคนะฮะ ผมจะได้บูท เดี๋ยวไปดูที่เจ้าดัชเชสนะฮะ เหลือสิบห้าล้านละเลือด เป็นไงทุกคนชิวๆนะฮะ เจ้าตัวใหม่ นะฮะ หกร้อย Robux นะฮะ ผมว่าไม่แพงไปแล้วก็ไม่ถูกไปนะคะกำลังพอดีนะ โอเค ก็ คลิปนี้นะฮะ ก็คงหมดเวลาลงแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ